จราจรในโครงการพระราชดำริบอกนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนทั้งเรื่องการทำคลอดบนท้องถนนและบรรเทาปัญหาจราจรเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีติดตามได้จากคุณดิศวัฒน์ ครุฑน่วมครับ
ชีวิตทารกเกิดใหม่จำนวนมาก ซึ่งผ่านการทำคลอดของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเป็นความภาคภูมิใจของตำรวจหน่วยนี้ที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือชีวิตหญิงตั้งครรภ์เพราะหากไม่มีตำรวจหน่วยนี้ก็คงไม่มีใครรับประกันได้ว่าที่แม่และลูกในครรภ์ที่ไม่สามารถไปถึงโรงพยาบาลได้ตามเวลาทั้งสองชีวิตจะปลอดภัยหรือไม่ดาบตำรวจวชิระณน่านหนึ่งในตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริยอมรับว่าแม้จะภาคภูมิใจที่มีโอกาสได้ทำคลอดแต่บางครั้งก็ทำให้เวลาที่มีให้กับครอบครัวต้องลดน้อยลงโดยเฉพาะในตอนเช้าที่ผู้ปกครองจะต้องไปส่งบุตรหลานที่โรงเรียนแต่เขาไม่มีโอกาสบ่อยนักเพราะต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบและหน้าที่ของตำรวจเป็นสิ่งแรก
เวลาในการทำงานของพ่อกับลูกก็จะแตกต่างกันมากนะครับ ก็คือเราออกเช้าลูกไปโรงเรียนกลับมา ลูกก็ไม่เห็นหน้าเราเพราะมันจะมีช่วงเวลาที่เราจะอยู่กับครอบครัวก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงตอนเย็น เราก็ สอนให้ลูกรู้จักว่าพ่อทำหน้าที่ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อประชาชน
แม้อาชีพตำรวจจะเป็นอาชีพที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าต้องบริการให้กับประชาชนแต่ตำรวจทุกนายก็เต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งนอกจากจะเป็นเพราะเครื่องแบบตำรวจที่เป็นสิ่งย้ำเตือนแล้วสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจที่มีค่ามากที่สุดคือตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริทุกนายจะได้รับพระราชทานเบี้ยพิเศษจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาภาคภูมิใจที่เป็นตำรวจในหน่วยนี้
ถามว่ามีความภูมิใจมากที่ได้นำแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาดำเนินการช่วยเหลือประชาชนและ แนวพระราชดำริของพระราชในหลวงไปใช้ในครอบครัว โดยการให้สอนให้ลูกว่าลูกต้องรู้จักพอเพียง เพราะว่าพ่อเป็นตำรวจ แล้วก็ต้องช่วยเหลือประชาชน สอนให้ลูกรู้จักว่า พ่อมาทำประโยชน์เพื่อคนส่วนใหญ่
ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นมาตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปี 2536 และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยพระองค์ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ 8 ล้านบาทให้กับกรมตำรวจซื้อรถจักรยานยนต์เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วทำหน้าที่สายตรวจจราจรรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการซื้อวิทยุสื่อสารค่าเบี้ยเลี้ยงเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนดิศวัฒน์ คุดน่วมห้องข่าว NBT